สวัสดีครับ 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 ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่นะครับ มารับชมขบวนสามสองครับ ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป้ะป๊าสตอรี่ครับ แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วครับ ก็มารับชม ขบวน สามสิบสองครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ฝาก กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องป้ะป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ สถานีนะครับ กับการเข้าเวรของป้าป้ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ก็ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ป้ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับ แล้วก็ช่องป้ะป๊าสตอรี่นะครับ รับชมครับขบวนสามสองครับ ก็ผ่านไปแล้วครับขบวนสามสิบสองนะครับ
ม่วงครับสามสองห้าสอง